วันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าแบบเบาๆนะคะ อยู่บ้านสำหรับคนที่ไม่ชอบแต่งหน้าอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งเราก็ลง Snow Tone Up ไปแล้วนะคะ แล้วก็ลงกันแดดไปแล้วนะคะ กันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ ของ Atomy คือแบบ คือใช้ดีนะคะ น่าจะไม่มันเยิ้มระหว่างวัน เพราะว่ากันแดดตัวนี้เป็น Essence ด้วยนะคะ แล้วก็ให้ปริมาณที่เยอะมาก เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ แล้วก็บวกบวกบวกกันรังสี ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ด้วย นี่ค่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องสิวฝ้ากระหรือว่าหน้าแห้งระหว่างวันบางคนลงกันแดดไปแล้วเยิ้ม แต่ผลิตภัณฑ์ของ Atomy นะคะ ที่เป็นเซตของ Absolute เนี่ยคือคือน่าจะไม่เยิ้มไม่มันระหว่างวัน เพราะว่าตัวนี้เป็นเนื้อ Essence นะคะ จะซึมซาบและแถมบำรุงผิวให้เราด้วยนะคะ วันนี้เราจะไม่แบบ ไม่ลงอะไรที่มันหนามากเกินไปนะคะ อันนี้คือ เราลงแค่กันแดดนะคะ แล้วก็ Snow Tone Up เนี่ยมันจะทำหน้าที่คล้ายๆกับ primer นะคะ มันจะเบลอรูขุมขนปรับสภาพผิวสีผิวของเราเนี่ยทำให้ผิวเราดูแบบดูกลมกลืนขึ้นนะคะ สีผิวก็จะดูสม่ำเสมอขึ้น แล้วก็รูขุมขนก็จะดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็จะแต่งหน้าเบาๆ สีชมพู นิดหน่อยนะคะ นี่จริงๆแล้วเราก็ถนัดมือนะคะ เราก็ไม่ไม่ค่อยที่จะ ใช้แปรงเท่าไหร่ เพราะว่าเราใช้มือแล้วมันแบบ เออ มัน ง่ายดี ไม่ต้องทาเยอะเบาๆพอ เป็น everyday look นะคะ ที่แบบอยู่บ้าน แบบชิลๆ อ่า เราจะ เน้นตรงบริเวณ หางตานะคะ แล้วก็คัดเบ้าตรงนี้ แล้วก็ใช้สีน้ำตาล นิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะ แปรงเราใหญ่ไปหรือเปล่า นี่ค่ะ อันนี้คือเบ้าตาของเรานะคะ แล้วก็ ไฮไลท์นิดนึง เนี่ย อันนี้เป็นลุคอยู่บ้านนะคะ ที่ยูริแต่งเป็นประจำ หรือจะออกไปข้างนอกมันก็ไม่ดูแบบว่าไอ้นั่นจนเกินไปนะคะ นี่ เบาๆจริงๆเบาจริงๆนะคะแล้วก็ปัดคิ้ว ไม่ต้องเขียน เป็นคนคิ้วหนาอยู่แล้วนะคะแล้วก็ปัด เนี่ยให้ดูมีแบบ เส้นนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ ไม่ต้องกริบมากก็ได้ค่ะ สำหรับใครที่แบบว่าเออไม่ชอบแต่งหน้าเข้มๆไม่ชอบแต่งหน้าจัดๆนะคะแล้วก็จะใช้ แปรงนะคะ จุ่มกับ บลัชออน นี่ค่ะให้มันดูแบบ มีมิติขึ้นนิดนึงนะคะไม่ต้องแบบว่าเข้มมาก อ่ะอันนี้เราก็จะ ลงด้วยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า cushion ampoule นะคะ cushion นะคะที่มีแอมพูเป็นส่วนผสมซึ่งจะทำให้บำรุงผิวหน้าด้วยนะคะ อันนี้เป็น cushion ของ Atomy นะคะเบอร์สามเบอร์ศูนย์สาม สำหรับคนที่แบบเหลือง tap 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 เข้าไปนะคะ คือไม่ต้องทาเยอะก็ได้ค่ะถ้าคนที่ไม่ชอบความแบบ เอ่อที่มันหนามาก หน้ามันก็จะดูบางเบาขึ้น หน้าก็จะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะดูแบบไม่โบ๊ะไม่หนาจนเกินไปนะคะบางทีแบบว่าแฟนเราเขาก็ไม่ชอบที่จะ เอ่อไม่ชอบให้แฟนแต่งหน้าดูหนาเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่งบางๆแบบ คือไม่เข้มแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ แล้วเราก็จะลงด้วยแป้งฝุ่นนะคะ นะคะ เนื้อ cushion นะคะก็จะดูแบบมันวาวนิดนึงนะคะแล้วก็ แท็บๆด้วยแป้งฝุ่น ทำไมยูริถึงต้องเอ่อลงที่ตาก่อน ลงที่เปลือกตาก่อน เพราะว่า เอ่อในขณะที่ ครีมหรือว่ากันแดดเรามันยังไม่แห้งเนี่ย มันจะทำให้ เนื้อ blush on หรือว่าเนื้อเนื้อครีมอันนี้คือมันติดทนนานได้ได้ดีกว่า ติดทนได้ดีนะคะ นี่ลงแป้งฝุ่นเสร็จแล้วหน้าเราก็จะไม่มันนะคะ ต่อไปเราก็จะ ไฮไลท์ที่ดั้งนิดนึง เวลาที่เรา ทำสันจมูกเนี่ย เราไม่อย่าทำให้มันเป็นเส้นตรงเกินไปนะคะ เพราะว่ามันจะดูทื่อเกินไป ค่อยๆแบบว่า ระบายนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราจะไฮไลท์ เหม่งเหม่ง ไฮไลท์เหม่งเหม่งนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ สันจมูก ทำปากกระจับ ไฮไลท์คาง เพิ่มมิติของใบหน้าเราให้มันดูมีมิติมากขึ้นนะคะ อย่างนี้แหละค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะปัดแก้มแบบเบาๆนะคะ แล้วก็ shading ค่ะ แล้วก็ทำ dolly เสร็จแล้วแล้วก็ทาลิปสติก แบบนี้ก็ น่าจะใช้ได้แล้วเนาะ